สวัสดีครับ มิตรรักนักเพลงแฟนเพลงที่ชอบเพลงลูกทุ่งคอนเสิร์ตลูกทุ่งจ๋ามหาสนุกงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะเป็นประวัติศาสตร์อีกงานหนึ่งก็จะมีนักร้องต้นแบบฉบับเก่าๆ กังวานไพรลูกเพชรแสงสุรีรุ่งโรจน์ เพชรโพธาราม ดาวบ้านดอน คัมภีร์แสงทอง เต็มอิ่ม แล้วก็เต็มอัตราศึก
ในยุคที่คนไทยกำลังเจอกับวิกฤตการเมืองและวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ เชื่อว่าคนไทยเรามีความเครียดกันเยอะนะครับ วันนี้เครือข่ายความสุข You Can Do จึงได้จัดมหกรรมคอนเสิร์ตเครือข่ายความสุข เพื่อที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ จัดเป็นงานลูกทุ่งจ๋ามหาสนุก โดยรวมลูกทุ่งทั่วประเทศแล้วก็ตลกนับสิบคณะนะครับ มารวมตัวกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ งานนี้เป็นงานพิเศษจริงๆนะครับ โดยเราเรียนเชิญนักร้องลูกทุ่งต้นฉบับตัวจริงเสียงจริงครูเพลงนักดนตรีสุดยอดฝีมือมารวมตัวกัน อย่าลืมนะครับ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายน
พบกับนายโยงแน่นอนนะครับ งานนี้อย่าลืมไปสนุกกันนะครับ มีตลกมากมายหลายคณะมาระเบิดความฮาให้ดูกันอย่างเต็มอิ่ม ไปฟังเพลงเพราะๆไปหัวเราะดังๆนะพวงนนงไปด้วย งานนี้เจอกันเนอะ
ก็อย่าลืม ให้กำลังใจกับนักร้องรุ่นเก่าๆเหล่านี้ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าท่านรักเพลงลูกทุ่งก็ไม่สมควรที่จะลืมงานนี้